สวัสดีครับชื่อนายกิตติศักดิ์ มีวันนังเลขที่ 32วันนี้ผมจะมาทำสมรรถนะงานที่ 3 งานประจำระบบไฟฟ้ารถยนต์ครับ
เรามาต่อข้างใน
ทำไม
เขาบอกให้ดูเสร็จแล้ว นี่ไม่เสร็จเลย
กูเสร็จแล้วไง
ขั้นตอนแรกเราจะทำการตรวจสอบการทำงานของแตรครับ
แต่ มีคน
แต่ทำงานดังปกตินะครับ ต่อไปตรวจสอบการทำงานของไฟเลี้ยวซ้ายและขวาครับ ขวาติดครับ ไปทางด้านหลังครับ ไฟเลี้ยว ทางด้านหลังก็ติดครับ ไฟไปทางด้านซ้ายครับ ทางด้านหลัง ไฟเลี้ยวทางด้านขวาครับ
เลี้ยวทางขวา
ขวาครับ ด้านขวาหลังติดนะครับ ไฟทางด้านขวาไฟเลี้ยวทางด้านขวาข้างหน้าติดครับ ต่อไปตรวจสอบการทำงานของไฟฉุกเฉินครับ ไฟฉุกเฉินทำงานปกติครับติดปกติ ติดปกตินะครับ ต่อไปเป็นการตรวจสอบการทำงานของไฟเบรกครับ ไฟเบรกครับ ไฟเบรกทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทำงานปกตินะครับ ต่อไปเป็นการตรวจสอบการทำงานของไฟขอทางครับ
ไฟขอทางครับ
ไฟขอทางทางด้านหน้าติดหมดนะครับ ต่อไปเป็นการ ตรวจสอบการทำงานของไฟหน้าครับไฟหน้า ติดปกตินะครับติดปกติ
ทีแรกไปดิ ไปหน้าเลย
ต่อไป ตรวจสอบการทำงานของไฟลี่ครับไฟลี่
ใช่เดี๋ยวมาก่อนนี้มา
ไฟลี่ไฟลี่
ผ่านนี้เขาให้ทำไง
ไฟลี่ปกตินะครับ
ไม่รู้
ต่อไป การตรวจสอบการทำงานของไฟในห้องโดยสารครับไฟในห้องโดยสาร
ห้องโดยสารครับ
อันนี้ ไม่ติดนะครับอันนี้ผิดปกติครับ ต่อไป เป็นการดูสัญญาณไฟเตือนระบบประจุไฟที่แผงหน้าปัดครับ อันนี้ติดปกตินะครับ ปกติ
ตำแหน่งอ๋อ
ขอโทษครับต่อไปเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่งออนครับ ปกติครับ
ตัดเครื่องยนต์
ต่อไปสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ปกติครับ
เอาเดินเบา
ต่อไปเป็นการวัด แบตเตอรี่ ค่าแรงเคลื่อนที่รอบเดินเตาครับ อันนี้ได้12โวลต์ครับ ต่อไปค่าแรงเคลื่อนสูงสุด อยู่ที่ 2,500 รอบ13 โวลต์ครับ ค่าแรงเคลื่อนที่สูงสุด 13 โวลต์ครับ เนี่ย ขอบคุณมากครับ